ยายสิไปเอามาให้เบิ่งใกล้ๆแต่หมากงามๆเลยจ้ะ ยายสิพาไปเบิ่ง ปีนเขี้ยขึ้นจ้ะนี่ แต่หมากอ่อนๆขาวๆงามๆทั้งนั้นเลย นี่จ้ะ แต่หมากกำลังไปตาแซ่บแม่จ้ะ พุ่นน่ะ <laughs> ได้หลายเติบเลยเด้อนี่พุ่นน่ะ <laughs> เบิ่งเหือยเครืออีกจักหน่อย อยู่ อยู่ในยอดไม้ยอดใบไม้ ยอดหญ้ายายเว้าผิด โอ้ย แต่หมากกำลังไปตาแซ่บ เก็บหมากกันมะระขี้นกนี่ต้องปีนเครือขึ้นจ้ะ นี่ ปีนเครือขึ้นเลย เห็นว่าหมาก หมากสิอยู่ข้างล่างจ้ะ ยึบ หมากก็อยู่ข้างล่าง แต่หมากงามๆ เคลียร์อีกว้าดพุ่นนะจ้ะพุ่นนะ พุ่นนะ แต่หมากกำลัง กินกับป่นปลา แดงยายสิป่นปลาเบิ่งพุ่นนะ งามงามจ้ะพุ่นนะ น่าสิพอกินแล้วล่ะ เต็มกระตาน้อยยายละจ้ะเนี่ย <laughs> ขออภัยในความเห็นแต่หน้ายายได้อจ้ะเด้อยายลืมเอาขาตั้งกล้องมา อืม พุ่นน่ะจ้ะ งามแฮง งามแฮงจ้ะ กำลังจับหมากน้อยโอ้พุ่นน่ะเห็นบ่จ้ะ พุ่นน่ะ อืม จึ๊บ ได้หลายแล้วเด้ เบิ่งจ้ะพี่ พี่พี่สามหมาก สามหมากเลยพุ่นน่ะ <laughs> แต่หมากกำลังขบโปะขบโปะเลยจ้ะ <laughs> จึ๊บ พุ่นน่ะ โอ้แต่สะอ่อนแห้งจ้ะ มึงพุ่นน่ะ กินกับแจ่วกับน้ำพริกปลาร้าบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ เต็มกระตาหน่อยอ้อปอยายแล้วนี่ ข้างทางแต่ว่ากระสูงอยู่เด้จ้ะ บ่มีขี้หมาเด้อ อยู่เทิงยอดกระถินพุ่นเด้อจ้ะนี่ <laughs> พูดอะ สูงจังยังนี่จ้าพูดน่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องว่า สิมีน้องหมาไม่เหี่ยวใส่เนาะจ้ะเนาะ บ่มีจ้ะ เพราะว่าสูงมาก เก็บผักได้พอกินแล้วจ้าขอบคุณทุกคนที่เขามาติดตามรับชมด้วยจ้าเด้อได้มะระขี้นกแล้วจ้า คุณนะเต็มกระตาหน่อยยายเลยยายสิไปตำน้ำพริก ไปกินกับน้ำพริกน้ำยายเลยจ้าเด้อขอบคุณทุกคนที่เขามาติดตามรับชมจ้าขอบคุณหลาย